หมูป่าหมูดำพี่น้อง หมูพันธุ์พื้นเมืองเขาเจ้าครับ แต่ว่าบ่แม่นหมูป่าแท้ดอกพี่น้อง เป็นหมูพันธุ์พื้นเมืองเนาะครับ กล้วยครับพี่น้องกล้วยหอม เคี่ยกล้วยหอมเคี่ยใหญ่อยู่เด้ครับนี่ นี่ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งไก่เนาะครับ พี่น้อง ไก่ ไก่ดำครับพี่น้อง ไก่ดำสายพันธุ์อินโดครับ อันนี้ไก่ตัวตัวผู้ครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นไก่ที่น้องชายเลี้ยงไว้เนาะครับ พี่น้อง ไก่ดำพันธุ์อินโด เดี๋ยวจะเข้าไปให้อาหารไก่ครับพี่น้อง นี่ครับ คอกไก่ ล้อมไว้ครับ นี่ครับ อาหารไก่เนาะครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาเข้าไปให้อาหารไก่นำกันครับ ไก่ตัว สีส้มนี่เป็นไก่ไอ้พันธุ์ไข่ครับพี่น้อง ตัวลายๆกะสีพันธุ์ตัวลายๆกะสีพันธุ์ไอ้พันธุ์ไข่คือกันครับพี่น้อง อาหารที่ให้นี่ก็เป็นอาหารเม็ดนะครับ พี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งหมูเนาะครับ พุ่นครับหมู หมูมีอยู่สองคอกครับพี่น้อง กล้วยครับพี่น้องกล้วยหอม เขี้ยกล้วยหอมเขี้ยใหญ่อยู่เด้ครับนี่ นี่ครับ อันนี้ต้นอะโวคาโดเนาะครับนี่ เพิ่งปลูกมาได้วัง จักปีบุครับบ่รู้คือกัน นี่มันเพิ่งต้นได้ต้นส่ำนี้เนาะครับ นี่ครับเล้าหมูที่ผมมาคอกหมู คอกนั้นมีตัวเดียวครับคอกนี้มีสองตัว หมูป่าหมูดำพี่น้องหมูพันธุ์พื้นเมืองเขาเจ้าครับ แต่ว่าบ่แม่นหมูป่าแท้ดอกพี่น้องเป็นหมูพันธุ์พื้นเมืองเนาะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่งเนาะครับ รอบๆบ้านก็ปลูกไว้หลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง กล้วยขนุน ต้นอะโวคาโด พวกข่าตะไคร้อิหยังก็มีหมดเนาะครับ อันนี้ก็ต้นบักม่วงครับบักม่วงเขียวเสวย บ่ทันได้มีหน่วยดอกครับ อีกคอกหนึ่งครับมีสองคอก อันนี้ไก่แจ้ครับพี่น้อง ตัวผู้ครับ นี่ครับไก่แจ้ ไก่แจ้ตัวผู้มีสามตัวครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งครับ ไก่แจ้เนาะ ผูกไว้ ใต้ต้นหมากตะกบนี่แหละครับพี่น้อง นกเขากรงนี้มีสามตัวครับ นกเขาป่าครับพี่น้อง เพิ่นจับมาเลี้ยงเนาะครับ นี่ครับพี่น้องนกแก้วครับ มีอยู่สี่ตัวครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นกแก้ว นกแก้วป่าเด้พี่น้อง จับมาตาในป่าลึกๆเหมือนครับ มีสี่ตัวเนาะครับ บรรยากาศ เช้านี้ก็อากาศเย็นดีเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง กล้วยกันต่อเนาะครับพี่น้อง เครือใหญ่ดีเด้อครับนี่ กล้วยน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้าดิบ เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้ตัดแล้วเนาะครับนี่มันเริ่มจะแก่แล้วครับ เครือใหญ่อยู่ครับ กลับมาบ้านรอบนี้ก็ รู้สึกว่า ต้นไม้ ต้นกล้วย มีแต่ต้นใหญ่ๆขึ้นเนาะครับ ต้นไม้ใหญ่ขึ้น กว่าเก่าแล้ว พุ่นครับกล้วยเขี้ยหนึ่งครับพี่น้อง ข้างล่างก็จะมีต้นไผ่เนาะครับปลูกเป็นแถวเรียงไปยาวไปเลยครับ ครับพี่น้องครับขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณครับ